เจ้าเนี่ย <laughs> สวัสดีจ้าแม่หอย
<laughs> สวัสดีค่ะ เอามาซื้อแนวกินคือเก่าล่ะค่ะ
โอ้ ยเราไป
ซื้ออุดหนุนยายเติม
เออไปบุญนั่น
ค่ะ
ไปบุญอิหยังก็หอยหมู่เจ้าไปบ่หั้น
ไปบุญกฐินกฐินวัดป่า
วัดป่า
วัดภูดินแดง
เออ เสียดายไปนำเลาอยู่
หาพระ
บ่ได้ขอไปนำเลา
พาลูกชาย <laughs> หลวงพี่
<laughs> ลูกชายกกชายเข้าเลานั่นล่ะลูกชายเดียวเลานั่นล่ะ
มีบุญหนังไหนบุญเนาะดึงแจ้ไป
เนาะ อุบาทว์คักโอ้จั่งแม่น
โย่งไป
เลาอวดคือเดะล่ะผู้ใดก็อยากถ่ายรูปนำเลาข้อยเบิ่งตั้งมาโดนวัดต่ำผู้ไร่นั่นเนาะ เลาเว้าดีดี
ใช่จ้ะ
คนก็สาธุข้อยก็สาธุนำเลาอยู่เดะล่ะ
สาธุนำ เดี๋ยวหาตะไคร้
ตะไคร้มีบ่ล่ะหอยอยู่หั้น ลูกชายบ่อยู่จะไปทำซุแม่ครัวซุไสกินน้อ
ลูกชายมาอยู่กับเฮ็ดจุ่มแม่แตงผู้ใดล่ะ
เออ เลาโทรมาได้อยู่บ่
ฮะ
เลาโทรมาได้อยู่บ่
บ่โทรจักเที่ยดิ
เลาบ่บายฮอดโทรศัพท์
แม่นตัดก็คือตัด <laughs> มีแต่หมู่ไปหา
เออแม่นอยู่ดอกมีแต่หมู่ไปหา มื้อนั้นไผสิไปรับเลาล่ะมื้อสิ
โอ้ยก็บ่ยากดอกเราก็สิมี
เออ บ่อึดดอกผู้ไปรับเลา
มาอยู่ดอก อันเพิ่นแฮ่งอันคิดอยู่อันแม่แตงก็ ชวนว่าอยากไปจังหันอีกข้อยก็เลยว่าให้เพิ่นสมาธิซะเรามีแต่ไปกวนไปวนเพิ่นหลายดูแล้ว
แม่นล่ะ
ก็เลยว่า
นี่เราไปหลายคนก็
เวลาบ่หลายก็ให้
ผู้ใดผู้นั้นผู้นี้ก็อยากไปถ่ายแต่รูปนำเลาเนาะ
แม่ออกทางคุณก็บ่อึด
หอยมีเคียงคิดเลขก็บ่อยู่หั้น
เพิ่นก็ว่าบ่ต้องเป็นห่วงเพิ่นฮอดสิบ่อยากให้สึกพู้นล่ะ
อืม
เพิ่นว่าอั่นสิอั่นอุปถัมภ์ค้ำชูเอา <laughs> แม่ออกทาง
<laughs> หม้องเลาอยู่เป็นตาเย็นดีเนาะมันต้นไผ่หลายหลายซะล่ะ
เย็นเป็นตาอยู่ตาอยู่
ตอนเลาย่างไปนำกำแพงแหมข้างกำนี้กำแพงข้างกำนี้ก็ไผ่แหม
แม่นยาม อันเราก็กวาดตาดกวาดตาดแล้วก็อั่นอาบน้ำไปบิณฑบาต
มีพระหลายบ่
ก็จักว่าหลายว่าน้อยเรา
เอ้ามันใกล้อั่นบ้านคนบ่หอย
บ่
เอาย่างไปติบัดยามไปบิณฑบาต
มีรถอยู่ในวัดก็มีรถรับส่งแบบว่าเอาไปไว้แล้วให้เราบิณฑบาตย่าง
เออมีพระหลายปานใดอยู่หั้น
ก็หลายสมควรอยู่เดะ
ติ ไปนุ่งผ้าจั่งซั้นผ้าสีวัดป่าเลาก็นุ่งคือเนาะ
วัดป่า
แม่ใหญ่ไฝว่าอั่นโอ๊ยเพิ่นบ่ชวนเพิ่นอยากไปบวชเราก็บ่ต้องไปนำเพิ่นล่ะแม่ว่าซั้น
บวชวัดป่า แม่นเพิ่นอยากไปแบบเงียบๆเพิ่นสิไป
เพิ่นอยากไปแบบเงียบเงียบว่าซั้นเลาก็เว้าเลาเข้าใจเพิ่นอยู่
<coughs> ปฏิบัติเอาเนาะ
อืม
ก็ให้ลูกได้ลูกนั่นสาธุ
เอาหอยจับใส่หั้นให้ข้อยข้อยสิไปเอาอั่น
สาธุนำหั้นล่ะ
จ้าสาธุนำเลานั่นล่ะปิ้นหลังมันไป
อืม ทีหลังเข้าใจ
ปิ้นหลังไปพู้นข้อยสิไปหาเครื่องคิดเลขก่อนแต่ว่าข้อยสิไปไส เดี๋ยวแล้วเครื่องคิดเลขยายตึ๋มไปบ่ โอ๊ยข้อยยายตึ๋มหาอยู่นี่ล่ะ
มาบินมา <laughs> มาจ่ายตลาดคือเก่าติ
ไปแล้ววะ
อยากบักโม่ยายเติมแถวว่า บักโม่เป็นตาหวานดีอยู่ซั่น
หวานมันแพงอีหน่อยหน่วยละ60 บาท
เต้ หน่วยละแพงเต้ หน่วยละแพงเลยบ่ขาย
หน่วยละแพงเลยบ่ขาย
<laughs> ได้หยังเนาะ
ขายอยู่
แม่กำนัน
พุ่นแม่กำนันเราสิมาหยังบุ
เนี่ยแม่คนสวย สวยคือเก่าเนาะหน้าขาวคนสวย
<laughs> สวยแบบสวยคนละแบบ
สวยคนละแบบ
เอาหอยเจ้าจับใส่
สวยเหมือนกันเอาแม่เติมกับคือตัว
เอาหมู่เจ้ามาอั่น
แม่
ฮอดค่ำปานใดนั่น
อย่าง
เอาข่อยสิคิดใส่เจ้าเอาจับอันนั้นใส่จับส้มใส่หอย
ส้มเท่าใด 50
ส้ม 50
อันนี้30
อันนี้30เจ้าปลาทูใส่ก่อนเอาปลาตะไคร้ใส่ ตะไคร้10 บาท
บาท
เออเอาไก่ใส่
อันนี้ก็50ติแม่
เออก็อันนี้50
อันนี้30
ปลาทู 30
เออ
ลงยูทูบแม่พระเอกเนาะ
<laughs>
แม่กำนันก็สิลงอยู่พุ่นน่ะยืนอยู่พุ่นน่ะ
อันนี้15
แม่กำนันเราก็สิมาซื้อผัก
อันนี้ก็15
เออ ลงกับแม่คนดัง กำนันกับคนดังคือกันล่ะ
เอาแต่แม่พระเอกหลายเที่ย
เอาคนลูกค้าก็เอานี่นายจ้อยมาซื้อของอยู่นี่ให้แม่กำนันยังดังคักที <laughs> หอยเจ้าพ่อไปเอามา ผู้เจ้ามาหอดคำบ่มื้อนั่น
บ่ดิ
ติ
เอาหอดทำยายเติมมันเอาออกมันใส่ไข่
ใส่จังหอม5 บาทเอามาใส่ มันสิเป็น60 บาท160 บาท เจ้าสิเอาหยังอีก แม่พระเอกเราก็มาซื้อผักซื้อแนวอาหารไปเฮ็ดกินละ
โอ้ยตรวจใจให้เย็นแท้
อาหารเช้าเราแต่ว่าหั้งเป็นสวยแล้ว
งานเศร้าเป็นสวยเตี้ย
เออเป็นสิเป็นเที่ยงแล้ว แม่พระเอกแล้วหอยพี่หนามาเถิน
เอาตรวจใจจ้ะ
แม่พระเอกเราก็สวยคือเก่าดิเราเพราะว่ามันทำบ่แม่น
สวย
ซ้ำว่าเอี้ยกับน้องดิแม่กับลูกก็ได้
สวยคู่มือ
เขาค่อยลงคลิปแม่หอยเขาว่าปาดโธ่แม่พระเอกคือหล่อคือสุโอคือสวยแท้ว่าซั่นยังบ่ทันได้แก่เนาะซั่นเขาว่า เขาคอมเมนต์มาแม่หอย เขาว่ายังทันได้เฒ่าอยู่ว่าซั่น คนเบิ่งเจ้าหลายแท้เดะล่ะ
จ้า
เออ คนดังเนาะ
อันนั้นน่ะแม่กำนันแม่เพิ่นน่ะ
แล้วเราไปแม่ค้า
เอาเจ้าหยังเจ้าจ้อย
อันนี้เด้อ
เอาคิดเงิน
กำนัน
ข่อยเอาหมดแล้วดิ
หอยเอ้ยคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะจ้าเด้อขอบคุณมากเด้อหอย ที่มาอุดหนุนร้านแม่ตึ๋มประจำจ้า แม่ตึ๋มชาแนลจ้าขอบคุณมากจ้า
เอ้ยค่ะ
ถึง